ราบสวัสดีเพื่อนๆครับ <laughs> เสียงเป็นไร นี่นะครับผมโหแล้วเลขโค้ดสวยเลยนะองค์เนี่ยอ่าปรับไฟก่อนนึกว่าพับนะครับผมนี่เลขโค้ดเกือบโฟเจ็ดเลยนะพี่นะรายการนี้นะครับผมเทวสถิตย้อนยุคจำปีสี่ห้านี่รูปแบบแบบชัวร์นะครับผม อ่าพ่นทรายนะครับผมจัดสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้นนะครับผมจะเป็นเนื้อมหาชนวนกะไหล่ทองพ่นทรายนะพี่นะตอกสามโค้ดด้วยนะครับผมนี่ใบรายการจัดสร้างนะพี่นะอ่าพ่นทรายนะครับผมแต่ขอบเขาก็ยังจะมีความที่เป็นทองเงาอยู่พ่นทรายก็จะเป็น feel แบบทองด้านๆนะพี่นะ อ่านี่นะครับผมด้านหลังด้านหน้าแต่องค์ปู่เนี่ยจะเป็นทองเงาเลยนะครับผมจะเป็นทองวิงวิงนะฮะอ่าสวยงามนะพี่นะตอกสามโค้ดด้วยโอ้โหที่เด็ดนะครับผมนี่ด้านหน้าสวยขนาดนี้ด้านหลังก็ยังสวยอยู่นะครับผม อืมแบบว่าลงตัวนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้และที่สำคัญปลุกเสกห้าวาระนะจ๊ะพี่จ๋าห่วงตันนะครับผมรูปแบบนี้องค์ปู่นะพี่นะเป็นทองวิงวิงเลยไม่พ่นทรายนะครับผมพ่นทรายจะเป็นพื้นเหรียญ นี่ชายคงชายแข้งต่างๆอะไรต่างๆจะเป็นพ่นจะเป็นแบบทองวิงเต็กเหล่งจะอยู่ด้านล่างนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ด้านล่างดิจะมีสามมุมเลยลืมลืมนะครับผม นี่พื้นผิวจะเป็นแบบด้านๆผิวพ่นทรายแต่ของเนื้อผมนี่ก็คืออาจจะยังไม่วิงอาจจะยังไม่แบบว่าสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะองค์ผมนี่เหมือนจะแบบโดนลมโดนอากาศนะพี่นะทำให้สีตรงพ่นทรายเขาจะเป็นแบบนี้นี่สามโค้ดนะครับผม อ่าเดี๋ยวอีกนิดนึงน่าจะขึ้นลุงและเหรียญนี้นะครับผมเพราะขอบเขาจะมีความลุงโดนอากาศโดนอะไรอย่างนี้เห็นไหมเอ่ยในห่วงยังลุงอยู่เลย นะครับผมมาดูด้านหลังกัน อ่านี่นะครับผมรูปแบบเหรียญก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ด้านบนก็จะเป็นเงาเป็นทองเงานะครับผมพื้นผิวเหรียญก็จะเป็น ทองพ่นทรายนะครับผมตรงนี้ก็จะเนี่ยเหมือนที่ผมบอกนะครับผมตามสภาพโดนอากงอากาศอะไรอย่างนี้ นี่นะครับผมแล้วตัวเลขจะเป็นโค้ดตอกนะพี่นะอ่านี่นะครับผมมุมมุมต้องแบบสัดส่วนเท่ากันนะพี่นะสัดส่วนต้องคมต้องชัดมุมต้องแบบเห็นเป็นมุมเลยนะครับผมยันขึ้นชัดเลยนะพี่นะอ่ายันชัดแบบนี้ซื้อได้นะครับผมซื้อได้ นี่ออกปีหกสามนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะพี่นะอ่านี่นะครับผมนี่โดนลมโดนอากาศตรงนี้ก็เหมือนรอยนิ้วมือนะครับผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร แต่รูปแบบของแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับผมรุ่นนี้ทำไว้หลายองค์ไปย้อนดูกันได้ นะพี่นะทำไว้หลายองค์หลายเนื้อเลยนะครับผมแต่วันนี้ก็ยังดีหน่อยมีมาเทียบขอบตัดให้ดูนะครับผมแล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะพี่นะมอบเงินให้มูลนิธิราเชนนะครับผมนำไปช่วยเหลือสังคมต่อไปนะพี่นะ ใครที่ยังไม่เคยไปนะครับผมสำหรับที่จังหวัดนครปฐมนะพี่นะ ลองไปกันดูได้พระวิหารเทวสถิตนะครับผม นี่ขอบเห็นไหมเอ่ยมองไกลๆยังเห็นเลยยังเห็นความเส้นเด่นเส้นหนึ่งตรงกันเลยนะครับผมอ่าตอนแรกที่คลิปนะว่าที่บอกว่าจะเอามาทำเดี๋ยวนี้นี่เอามาทำให้ชมแล้วนะครับผมวิกจันนี่เลยมาเดี๋ยวเรามาดูขอบตัดกันนะครับผมทำคลิปคลิปเดียวไม่ได้นะไม่นะตอนนี้ไม่ไม่มีคลิปจะลงแล้วนะครับผมอ่านี่เลยนะครับเห็นไหมเอ่ยเส้นเด่นเส้นหนึ่งตรงกันเต็มเนื้อนวะนะครับผมจะดูไม่ค่อยกินเต็มเท่าไหร่ อ่าแต่สำหรับกะหลั่ยทองพ่นทรายนะพี่นะกินเต็มกินคมกินชัดนะครับผมเส้นเด่นเส้นหนึ่งต้องตรงกันนะพี่นะเหมือนที่ผมบอกตลอดนะครับผมของวัดจุฬามณีขอบตัดไม่เคยทำให้เราผิดหวังอยู่แล้วนะครับผม อ่าโอ้โห สวยงามสะดุดตายิ่งลงยาแดงนี่ยิ่ง แล้วสุดและยิ่งใครที่แบบชอบฟีลแบบเหรียญสีทองทองอะไรอย่างนี้ พ่นกะหลั่ยทองพ่นทรายได้เลยแต่เขาก็มีสามโค้ดก็คือเป็นทองทิพย์ด้วยนะต้องระวังต้องดูให้ดีนะครับผมขอบคุณครับ